สองอันเลยเตอร์
ก็
มันมาเตอร์มันมา
พี่ถ้าผมหยิบอาวุธก่อน โอเค มาพี่กดเลขสี่ปะเนี่ยดู
ไปไหนแล้วใช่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 
มาแล้ว รอ
อะไร เตอร์รอครบรอครบ ตีแม่ง รอให้อยู่โถกิ้ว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 
ลองกับดักพี่ลองกับดักลองกับดัก
ไปเว้ย
ลุก
1 นาทีไปหาบ้านไปหาบ้านบ้านทางนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะ
ลุกไป
นี่ทางนี้ทางนู้นมีเหรอ
มาแล้ว
หลังนู้นก็ได้หลังนู้นได้ใกล้กว่าใกล้กว่า
อุ้ยมันวับเข้ามาข้างหลังอ่ะ ตรงไปเลยพี่
โอ้เพื่อนตายยัดเข้
Oh my god.
โอ้ย เยี่ยมตีกูฟักยู ฟักยู
พี่มาดู
นี่ไงสัตว์นอน
ไป
ไปไปไป เตอร์วิ่งพี่หมดเตอร์ ชิบหายแล้ว ตอนหนึ่ง
ไปเลย
เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ
ผมไม่ได้
มึงไม่เข้ามาใช่ไหมสตันไปสัตว์วิ่งเข้าบ้านเร็ว <laughs> พี่เล่นใหญ่เล่นใหญ่ เล่นใหญ่อีกทีนึงเหรอ
ตันนานดิ
ตันนานดิโอ
โอ้โห
ใส่เสริมสตันมาด้วยอ่ะ17 เปอร์อ่ะ
งั้นมันช้าเปล่าอะไรหรือเปล่า
โอเคเพื่อนอยู่ในนี้
พี่รอ
มาแล้วตำรวจมา
เฮ้ยตำรวจมาด้านซ้าย
โอ้ยโคตรไกลเตอร์
ต้องรอให้มันสตันก่อน เราต้องวิ่งกลับไปที่เดิมพี่
เบสบอลพี่จะพังว่ะ
รอดักประตู
เดี๋ยวพี่ตีมันอีกรอบนึงพี่จะเปลี่ยนอาวุธนะ
มา มันตีตรงประตูตีตรงประตู
โอเคโอเครออยู่รออยู่
พอ
เดี๋ยวมันจะพังมันจะพังไอ้นี่
ประตูหน้าทาง
จะพังมันจะพัง
มันตีมาครั้งหนึ่งแล้วประตู
ปามีดอะไร
เดี๋ยวปั๊ม ไม่โดนอะไรสวัสดีครับ พี่โอ ต้อนรับสู่ไลฟ์สตรีมของผม
ล้อเลียนมันหน่อย
มาหน่อยวะ
เตอร์ประตูหลัง
เพลงมาหน่อยวะ
เตอร์ประตูหลังเตอร์ประตูหลัง
พี่มา ปุ๊บปุ๊บ
กลัวหรือเปล่า
ปุ๊บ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 
เตอร์มีมีดป่ะเองอะ
ผมมี
เองรอให้พี่ดิเดี๋ยวมันจะเดินเข้ามาพี่จะตีหลังมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหลบหลบไอ้สัตว์หลบ
ลงไปเลยพี่
นี่ไงนี่ไงสัตว์ ไปออกเลยมูฟเลย ออกหน้าต่างนู้นดิเตอร์เตอร์บาดหำไม่ออกกันดีวะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
วิ่ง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 ไปทางตำรวจมาเลย
เอาพี่วิ่ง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 
วิ่งหยอกๆก็พอเตอร์
วิ่งเลยเหรอโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่ เราโคบก็ได้อยู่แล้ว
ใช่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  พี่มียาไหม
มีสองอัน
โอเคโอเคผมว่าพี่ฉีกไปเลยดีกว่าฉีกไปเลย
นี่ไงไอ้สัตว์มึงจะสาวแหน่เหรอวันนี้
เออ
go go go
Go go go go
cover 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 you
cover each other
ลุกแล้วไอ้สัตว์มันลุกแล้ว ทางนี้ใช่ไหมตำรวจอะ ค่อยๆก่อกลุ่มกันไปเนี่ยเอาอยู่โธ่ วิ่งมาละวิ่งมาละ
เออ
เออ ไปไปไป
แป๊บนึงปั๊มตามนะแป๊บนึง โอเค
ไปไปไป เฮ้ย go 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 go
เดี๋ยว ตายเดี๋ยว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 ตายไม่
ทางนี้เหรอ
ต้องตาม
ใกล้หน่อยใกล้หน่อยเตอร์เตอร์เตอร์
ไปไหนกันโน้น
ยิงยิงเออ good job very good งานดีงานดี
พี่ไว้พัก stamina ก่อนไหม
ได้เข้าบ้านหลังนี้ดิ เฮ้ยพังมาแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเตอร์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  สวย สัตว์เอ้ย
พี่ยาว
ฮะ
stamina low อ่ะ
ฉีดละวิ่งเลยเตอร์
มา ผมมีมีดอยู่
โอเคโอเค แล้วไงเราก็ต้องใกล้กันไว้อะ ฮะ
อ้าว killer ออกเลย
ไอ้เหี้ย killer ออกเลยร้อนจัด